สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีงานในเรื่องของการเขียนคำอ่านคำที่มีรอหันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคำเนี่ยเขียนอย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆจะทราบแล้วว่าคำที่มีรอหันเราจะอ่านสองแบบ แบบแรกก็คือแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มีตัวสะกดเราจะออกเสียงอัน กออันกัน เราก็เขียนคำแบบง่ายๆลงไปนะคะ สำหรับคำที่มีตัวสะกด รอหันในที่นี้จะออกเสียงอะ เด็กๆจะอ่านคำนี้ว่าทอ อะ มอ ทำ แต่ในที่นี้เราจะมาเขียนคำอ่านกันนะคะ เริ่มที่คำแรกเลย คำแรกจะอ่านว่ากออันกัน กอรอไอไกร กันไกร เรามาดูวิธีเขียนคำอ่านนะคะ เราจะเขียนได้แบบนี้เลยนะคะ กันไกร กันไกร อ่านว่ากันไกร ต่อไปคำที่สอง พันษา พันษา อ่านว่า อ่านว่าพันษานะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ให้นักเรียนลองทำเอง ข้อสาม มันญาติ อ่านว่ามันญาติ เราออกเสียงคำนี้ว่ามันญาตินะคะ ไม่ใช่มันระยาตนะคะ มันญาติ เด็กๆเขียนเองนะคะ เวลาเขียน ตัวสะกดให้เปลี่ยนมาตรงตามมาตรา ออกเสียงหนึ่งครั้ง ขีด ออกเสียงหนึ่งครั้ง ถ้าหมดแล้วไม่ต้องขีดแล้วนะคะ อ่ะ ข้อสาม มันญาติ ข้อสี่ จันยา ข้อห้า ตั้งครรภ์ ตัวนี้เราไม่ได้ออกเสียงก็ไม่ต้องเอาไปเกี่ยวกับเขานะคะ เราก็เขียนคันแบบง่ายๆก็คือคอควายไม้หันอากาศนอนหนูเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่หก ข้อที่หกเนี่ยเราอ่านคำนี้ว่าธรรมดา เราก็เขียนไปเลย ทออำทำ ขีด มออะมะ ขีด ดออาดา อ่า เราก็เขียนง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ว่าธรรมดา ข้อที่เจ็ด อ่า เดี๋ยวครูโบทำข้อที่เจ็ดให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ พักพวก พักพวกนะคะ พออะ มีคอควายเป็นตัวสะกด คอควายเป็นคำที่อยู่ในมาตรากก เราก็เปลี่ยนมาเป็นกอไก่ให้ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะ อ่าเด็กๆก็จะได้พักพวกแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่แปดอ่านว่ากรรมการ เด็กๆก็เขียนไปเลยว่ากรรมการกอำกรรมขีดมอะมะ ขีดกอานอการรอเรือ เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตรากล เด็กๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นนอหนูให้ตรงตามมาตรานะคะ ต่อไปข้อที่เก้า สัพพะสิ่ง สัพพะสิ่งเด็กๆก็ต้องเขียนสับสอเสือไม่หันอากาศบอใบไม้สับสออะบอสับขีด พออะพะ ขีด สิ่งไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็เขียนไปแบบนี้เลยอ่านว่าสัพพะสิ่งนะคะ ผิวพรรณอ่านว่าผิวพรรณพออีวอผิวไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ขีดแล้วก็พอพานไม้หันอากาศมีนอนเนนเป็นตัวสะกดเราเปลี่ยนเป็นนอหนูให้ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะ เด็กๆลองทำดู ใครที่มาโรงเรียนไม่ต้องส่งรูปลงในกลุ่มส่งงานนะคะแต่ใครที่ยังไม่ได้มาโรงเรียนเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มส่งงานและคนที่มีอัลบั้มส่งงานแล้วมาโรงเรียนครูโบจะลบอัลบั้มออกนะคะเพราะว่าเราตรวจงานกันแล้วที่นี่นะครูโบจะได้ตรวจแต่คนที่ไม่มาโรงเรียนนะคะสำหรับงานวันนี้ให้ทำใส่ลงในสมุดภาษาไทยเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะฝากเด็กๆทำงานให้เรียบร้อยด้วยสำหรับคลิปนี้ครูโบฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ